เขียนบทออกมาดีเหมือนกันนะเอาจริง side story มันก็ดูมีอะไรจริงๆอะ
แปลว่า
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มีผิดพลาด จะไปไหน
เสียงสองโอ้ยหยุดยิ้มก่อนนะ <laughs> แรงมาก โอ้ย
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours bien cette musique.
สวัสดีครับพบกับ Overload คนอย่างล้นวันนี้เราจะมา reaction KinnPorsche The Series แต่ KinnPorsche ซีรีส์นี้คือจะเป็น side story ที่เขาปล่อยมาเมื่อ 2-3 วันก่อนมั้งแล้วเราเพิ่งมาดูเพราะว่า โอ้ยเอาจริงคือตลอดทั้งสัปดาห์ไม่มีเวลามากก็ขออภัยสำหรับ reaction ตอนที่ 6 ที่ลงช้าด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็สามารถดูตอนที่ 7 เดี๋ยวจะรีบลงเลย ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ทุกช่องทางด้วยนะครับ อันนี้คือจะเป็น side story ที่มีความยาวประมาณเกือบ 9 นาทีด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน
คุณหมอแน่ใจแล้วใช่ไหม
แล้วคินอ่ะ
อ๋อ คือตอนต่อเนื่องกันเลยอ่ะ
ไอ้พอด ไอ้คินน่ะ
ไอ้คิน
หลอกป่ะ
คุณหนู
หลอกป่ะ
คินมัน
ไอ้เชี่ย
เดี๋ยวนะ
คุณหนูเงียบครับ
หลอกหลอก หลอก หลอก เกลียดอ่ะ การละครมาก
ไอ้คินพ้นขีดอันตรายแล้วมันแค่ยังไม่ฟื้นเฉย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เล่นหาไม่รู้เรื่องเวลา
เก้าอี้นี่คือมันมีตั้งแต่แรกหรือเปล่า
คุณหนูนะเว้ย
เออ เล่นไม่ได้เลยหรือไง โมโหอะไรของมันวะ
แล้วคินห้องไหนอ่ะ
เป็นห่วงเขาน่ะสิ
ห้องไหนนะ
นูน
เอ้ย เดี๋ยวนะแ
ไปไหนอะมันยังไม่ฟื้น
ล้วพี่พลหายไปไหนอ่ะ
เล่นใหญ่อะไรขนาดนั้นวะ กูเป็นพี่มันอะกูยังไม่เล่นใหญ่ขนาดนั้นเลย โอ้
โอ้ยคุณพีท
คุณคินเป็นไงบ้างครับ
ทุกอย่างปกติดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
โหเอาจริงคือ side story ต้องดูเลยนะคือไม่ดูไม่ได้เลยนะ แบบ เหมือนเป็นอีกตอนหนึ่งเลยอ่ะ เขาแบบ เขียนบทออกมาดีเหมือนกันนะเอาจริง side story มันก็ดูมีอะไรจริงๆอ่ะ
เอ้า
อ้าวสวัสดีพอด
มาเอาอะไร
ที่ห้องยังไม่ฟื้นอีกเหรอ
ยังเลย
ฉันกลัวเวกัสอ่ะเวกัสทำ
ผมว่าเราไปเยี่ยมคินเหรอ
เวกัสทำตัวน่ากลัว
เปล่า ผมมาเยี่ยมพอร์ต
ฮะ
กุหลาบเหลือง แปลว่า
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มิตรภาพและ
มันคืออะไรอะไอตรงนั้นอะไอตรงที่มันอยู่ตรงนั้นอะ
ความห่วงใย และยังมีความหมายแฝง แปลว่ารัก
เนี่ยเห็นปะ
ที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน
ที่มันอยู่ข้างในที่เชือก มัดอยู่อะ
งั้นผม ขอตัวกลับก่อนนะ
แล้วดอกกุหลาบนี่ไม่ใช่ดอกกุหลาบปลอมมันคือดอกกุหลาบจริง
เอาไปแล้วเหรอ
ถ้าอยู่ต่อ พี่รองอาจจะเสียอารมณ์ไปเปล่าๆ
เวกัสเธอทำให้ฉันสงสัยมากกว่าเดิมอีกอะ
ผมไปก่อนนะพอร์ต
เดี๋ยว เอาดอกไม้ของมึงกลับไปด้วย
ชาร์จเลยแปลว่า นางรู้หมายถึงตัวคินนะรู้ว่าดอกไม้มันมีอะไรแน่ๆ แอบซ่อนอะไรไว้อยู่ในนั้นป่ะ
กูแพ้ดอกไม้ เดี๋ยวมันจะติดตัวบริการดกู
หรือเปล่าวะเราคิดไปเองป่ะแต่มันเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนเป็นแบบตัวที่มันเหมือนกล้องหรืออะไรไม่รู้อะเล็กๆเนี่ย เพราะดอกกุหลาบมันก็ไม่ใช่ดอกไม้ปลอมอะ นั่นคือดอกไม้จริงแล้วอะไรอยู่ตรงนั้นก่อน
งั้นเดี๋ยวกู ไปก่อนนะ ไม่กวนละ
จะไปไหน
เสียงสอง เห็นแบบเห็นความต่างไหมความต่างของเสียงอ่ะเออ
มึงจะปล่อยให้เจ้านายนอนคนเดียวจริงๆเหรอ
โอ้ยหยุดยิ้มก่อนนะ
มึงนอนคนเดียวไม่ได้เลยไง กูลางานอยู่เว้ย
มึงจะกลับไปนอนคนเดียวจริงๆเหรอวะ
เออนอนด้วยกันไปสิ
โรงพยาบาลนี้ผีดุนะเว้ย
โอ้ย โอ้ยเขาอ้างเออเออเขาเอาเรื่องผีมาแบบ
มึงคิดใช่ไหมว่ากูจะกลัว
นอนด้วยกันป่ะนั่นไงเออจริงๆด้วย
กูไม่ได้กลัวนะ แต่ห้องนู้นแม่งเย็นเกิน
เอ็นดูเอ็นดู
และที่ป๊ากูให้เวลามึงกลับไปคิด7 วัน สรุป มึงอยากกลับมาเป็นบอดี้การ์ดให้กูไหม
เฮ้ย
แล้วที่กูนอนอยู่เนี่ย
ไม่เป็นยังไง
มึงยังต้องถามอีกเหรอ
เออเอาสิแบบโอ้ยตัวพรนี่ก็ happy จ้า เออ
มึงอยากโทรหา
แต่เวกัสอะ เอาจริงนะนางร้ายอยู่นะ ความเตียงคู่อะในโรงพยาบาลแบบเป็นห้อง VIP อะ
ฮัลโหลเช่
โหลเฮีย
อ้าวทำไมปอร์เช่อันนี้คือเขียนเป็นตัว
ไหนเนี่ย ผมกลับมาไม่เจอ
Y อะ
เฮียโอเคดีใช่ไหม
กูติดธุระด่วนน่ะ
แต่จริงๆชื่อพอร์ชอ่านปอร์เช่ได้นะ
กูคิดถึงมึงนะมึงเป็นไงบ้าง
ผมก็คิดถึงเฮียโคตรๆ เจอแป๊บเดียวยังไม่หายคิดถึงเลย ถ้าเฮียว่างอ่ะแวะมาหาผมอีกนะ
อืม กูรักมึงนะเช่ ดูแลตัวเองให้ดีอะ
ผมก็รักเฮียที่สุดในโลกเลย
เอ็นดูอ่ะเอ็นดูบาร์โค้ดอ่ะ โอ้ย ขยับเข้าไปขยับขยับเข้าไป แรงมากโอ้ย
ขอบคุณนะ
ขยับเข้าไป ขยับเข้าไป
ยังเจ็บอยู่มากปะเนี่ย
ไกลหัวใจตั้งเยอะ
อืมปากดีไป โอ้ย เออขยับเข้าไป
ปากยังดีอยู่
เฮ้ย
แสดงว่าไม่เป็นไรมาก
แล้วก็ มันเนียน มันเนียนไปหมดคือแบบ โอ้ย คือได้ความเดิมมันก็ด้วยก่อนที่เขาจะเจอตัวคินอะพอดก็มีลีลาเด็ดอยู่แล้วไงแล้วพอมาอยู่กับตัวคินน่ะ เฮ้ย ลีลาเธอนี่มันแบบใช่ย่อยเลยนะการกับการเข้ามาเนียนๆเข้าหาแบบแนบเนียนอะไรอย่างเงี้ย โอ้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 เออสิโอ้ย แรงอะแบบโอ้ย โอ้ย อ๋อตกใจนะว่าเป็นเพลงใหม่ เธอ ก็ฝาก reaction เพลงนี้ด้วยนะคะ เฮ้ย มันเป็น side story ที่อัดแน่นไป มันไม่เชิงอัดแน่นแต่เรารู้สึกว่ามันครบหมด ทั้งเรื่องเส้นเรื่องหลักหมายถึงเส้นเรื่อง side story แหละ แต่หมายถึงว่าแบบมันทำให้เราเห็นในมุมที่ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก แล้วก็ให้เห็นความ suspense ในตัวละครของเวกัสด้วยนะว่านางมาทำอะไรนาง ไม่ คือถ้าไม่สังเกตอะก็ไม่เห็นเอ๊ะอะไรแล้วบวกกับคำพูดของตัวคินที่บอกให้เอาดอกไม้ออกไปแพ้หรอวะคินแพ้ดอกไม้จริงหรอ ไม่นะ หรือเปล่า ไม่รู้ ก็เราดูต่อไปนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ Reaction Side Story อันนี้กับ KinnPorsche La Forte นะครับวิรอลุ้นเหมือนกันว่าเขาจะทำ Side Story มาอีกหรือเปล่าไปละบ๊ายบาย เราเจอกันกับ ตอนที่ 7 นะครับ